สวัสดียามเช้าที่สดชื่นนะครับเพื่อนๆ หลังจาก รดน้ำต้นไม้เสร็จมาลองดู เพมน่าไทยเสียบเพมน่าไต้หวันกันนะครับ นี่นะครับ วิธี ดูแลนะครับเพมน่าไทยเสียบเพมน่าไต้หวันอีกหนึ่งอย่างที่เราต้อง คอยทำนะครับคือเก็บพวก ใบที่อยู่ใน ตอไทยตอเก่าของเขาออกนะครับอันนี้เป็นเพมน่าพื้นถิ่นของไทย ที่จะมีเยอะทางโซนภาคใต้นะครับนี่แบบนี้นะครับ ไปในธรรมชาติเขาจะ เดี๋ยวมันจะใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ใบจะบางนะครับแต่ มีซากมีความเก่าแก่นะครับเพราะว่ามันเป็นไม้พื้นถิ่นแต่ว่า เพมน่าไต้หวันจะ ใบเล็กและใบหนาทำรายละเอียดได้เยอะนะครับ ก็เลยเอา เพมน่าตอไทยมาเสียบยอดไต้หวันจะสร้างได้สวยงามกว่านะครับผมในส่วนตัวของผมที่ผมคิดนะครับ แต่ว่า พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่ง พวก ใบอ่อนๆจากเพมน่าตอไทย ของเขาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรา แบบนี้นะครับเราคอยเอาออกเหมือนบอนไซทั่วไปก็เหมือนกันนะครับตำแหน่งที่ เราไม่ได้ใช้มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเราก็คอยเก็บออกนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งงานของบอนไซนอกจาก จะตัดแต่งตรงกิ่งแล้วนะครับ ตามพวกลำต้นตรงไหนที่มี ตำแหน่ง กิ่งอะไรที่ออกมาแบบที่เราไม่ต้องการเราก็คอยเอาออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆมือใหม่ได้เห็นภาพนะครับว่า มันจะมีอะไรที่ต้องทำมากนอกจาก ที่ ตัดแต่งให้เป็นพุ่มแล้วนะครับเราจะคอยเก็บตำแหน่งที่ ไม่ใช้ออกไปเรื่อยๆ ยิ่งเป็นไม้ที่เสียบ ยอดใหม่นะครับกิ่งจากตอเก่าเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจุดที่ เสียบยอดของต้นนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเอาใบที่ เลยตรงนี้ขึ้นไปก็จะกลายเป็นเพมน่าไต้หวันนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ รอให้มันฟูแล้วค่อยมาตัดแต่งนะครับ อย่างพวก ของตอไต้หวันเอง เดี๋ยวเราก็ มาคัด ตำแหน่งที่ไม่ได้ใช้ออกเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นแบบข้างในนี้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาออก แต่ว่า เดี๋ยวรอไว้ ฟูๆค่อยมาคัดกิ่งแล้วก็ทำตัดแต่งทีเดียว ก็ได้นะครับ รอก่อนได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ ถ้าเป็น ไม้ที่ เสียบยอดมานะครับ เราก็จะต้อง คอย เอา พวกใบจากตอเก่า